สวัสดีครับวันนี้จะพามาตรวจเช็คซ่อมหม้อหุงข้าวนะครับ อาการก็คือไฟไม่เข้านะครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ นี่ครับไม่มีแสงไฟขึ้นเลย ขั้นตอนแรกถอดปลั๊กก่อนนะครับก่อนซ่อมทุกครั้งนะครับ ถอดน็อตตรงก้นหม้อหุงข้าวนะครับน็อตสามตัวนะครับ แล้วก็เปิดออกมาเลยนะครับ แล้วก็มาสังเกตตรงวงจรข้างในนะครับ อันดับแรกเราจะมาดูตรงเทอร์โมฟิวส์นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับเทอร์โมฟิวส์ สังเกตง่ายๆเลยครับ มันจะต่อออกมาจากตรงปลั๊กนะครับ นี่ครับ มันจะมีฉนวนหุ้ม กันความร้อนไว้นะครับ แต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันนะครับ สังเกตเอานะครับ เราจะถอดออกนะครับ ก็จะถอดออกมาวัดดูนะครับ ว่ามันขาดหรือยังนะครับ นี่ครับ ถอดออกมาด้านหนึ่งนะครับ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเทอร์โมฟิวส์เป็นหลอดแบบนี้นะครับ ใช้โอห์มมิเตอร์นะครับ วัด แบบเข็มนะครับ ก็แตะไปที่สองด้านตรงข้ามกันเลยนะครับ ปรับไปที่ย่านโอห์มนะครับ วัดไม่ขึ้นครับ แปลว่าเสียแล้ว ก็ตัดออกเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแทนนะครับ ต่อเข้าไปแทนที่เดิมเลยนะครับ ฝั่งไหนก็ได้ครับ ไม่มีขั้วนะครับ เทอร์โมฟิวส์ตัวนี้ นี่ครับ หลังจากต่อเสร็จนะครับ ก็จะใส่ปลอกสายกันช็อตกันความร้อนเข้าไปนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ วิธีต่อเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์นะครับ นี่ครับ อยู่ลักษณะแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ต่อไปก็จะมาทดสอบเสียบปลั๊กดูครับ นี่ไฟเข้า เรียบร้อยครับ ผ่านนะครับ สาเหตุไฟไม่เข้านะครับ หม้อหุงข้าว นี่ก็เป็นเพียงอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ไฟไม่เข้า ยังมีอีกหลายสาเหตุนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ